ส่วนช่วงนี้นะคะจะพาไปดูการปลูกผักยกแคร่แล้วก็ปลอดสารพิษซึ่งเป็นการเรียนรู้จากฟาร์มของแม่ค่ะ ไปดูตัวอย่างความสำเร็จของเกษตรกรชาวอำเภอคลองหอยโข่งปลูกผักยกแคร่ปลอดสารพิษเรียนรู้จากฟาร์มของแม่ขยายผลสู่ธุรกิจครอบครัวสร้างรายได้งามค่ะ ผักคะน้าที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นหนึ่งในผลผลิตของวิสาหกิจชุมชนผักยกแคร่ปลอดสารพิษอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาซึ่งมีนายณรงค์ไพเคียนเป็นประธานกลุ่มโดยเริ่มต้นปลูกยกแคร่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการชักชวนของสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหอยโข่งและเข้ารับการอบรมที่ฟาร์มคลองหอยโข่งภายใต้โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากการเรียนรู้นายณรงค์ได้นำความรู้กลับมาทดลองปลูกเองที่บ้านก่อนที่พัฒนาการจังหวัดจะเข้ามาส่งเสริมขยายผลในโครงการนำร่องสิบครัวเรือนจนสามารถรวมกลุ่มจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้และต่อยอดอาชีพ
จุดเด่นของผักยกแคร่คือการปลูกบนพื้นที่ยกสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร เพราะมีหลังคาคลุมป้องกันน้ำท่วมและศัตรูพืชอย่างหนอนหรือหอยทากได้ดี อีกทั้งยังสามารถปลูกได้แม้ในพื้นที่ดินแข็งหรือแห้งแล้ง ทำให้ดูแลรักษาง่ายและปลูกได้ตลอดทั้งปี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ปลูกผักหลายชนิด เช่นคะน้า ผักบุ้ง ผักสลัดพริก และมะเขือ โดยเฉพาะคะน้าที่ให้ผลผลิตดีและมีราคาสูง จำหน่ายทั้งในตลาดท้องถิ่น และผ่านพ่อค้าคนกลาง เป็นรายได้เสริมให้เกษตรกรในช่วงรา- ราคายางพาราตกต่ำ นอกจากนี้นายณรงค์ได้เล่าว่าตนรู้สึกปลาบปลื้มใจจนพูดไม่ออก ความรู้สึกนี้มีมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านเคยมีพระราชดำรัสว่าพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ข้าพเจ้าจะเป็นป่าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำล้วนเพื่อประชาชน แม้แต่เรื่องน้ำ เมื่อก่อนพื้นที่คลองหอยโข่งแห้งแล้ง และทุรกันดาร หลังจากที่มีอ่างเก็บน้ำที่พระองค์ท่านทรงโปรดให้สร้าง พื้นที่ก็ไม่เคยขาดแคลนน้ำอีกเลย ฟาร์มตัวอย่างจึงเป็นเสมือนแหล่งเรียนรู้ที่ช่วยให้ชุมชนรอบข้าง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แล้วนะครับความรู้สึกนะครับที่ว่าพระองค์ท่านทรงสร้างฟาร์มตัวอย่างให้เกษตรกรเนี่ยเข้าไปเรียนรู้นะครับ ถ้าพูดถึงความปลาบปลื้มใจนะครับอันนี้พูดไม่ออกจริงๆนะเพราะว่าความรู้สึกตรงนี้นะครับตั้งแต่ในหลวงรัชกาลเก้ามานะครับจำคำพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ยครับพระองค์ท่านบอกว่าเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำข้าพเจ้าจะเป็นป่าเพื่อที่จะ บำรุงรักษาตัวนี้ให้เกิดประโยชน์กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านนะครับคือจริงๆแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับประชาชนทุกคนในประเทศไทยนะครับต้องรำลึกนึกถึงท่านพระองค์ท่านอยู่แล้วนะครับเพราะว่า พระองค์ท่านเนี่ยทรงสร้างอะไรหลายๆอย่างนะครับให้ประชากรของพระองค์ท่านเนี่ยเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะอำเภอคลองหอยโข่งอย่างที่บอกนะมีทุกอย่างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีความกันดารมากเลยเนี่ยครับอยู่กันอย่างลำบากมากเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับโดยเฉพาะฟาร์มเนี่ยบอกแล้วว่าผักยกแคร่นะครับถือว่าเป็นยกเป็นเรื่องของที่หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าในการปลูกผักเนี่ยนะครับ มีความจำเป็นนะครับที่จะ บริโภคนะครับเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยเราอาจจะ เว้นได้แต่ผักเนี่ยครับก็ให้ทานตลอดมีตลอดทีนี้นะครับผักทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นผักที่ใช้สารเคมีนะครับแต่ทีนี้นะครับสารเคมีก็เป็นปัญหาต่อเรื่องสุขภาพแต่ทีนี้นะครับผักยกแคร่ตัวนี้นะครับในกลุ่มเนี่ยนะครับหรือว่าในทั้งอำเภอเลยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้นะครับที่จำข้อมูลได้ก็สี่ร้อยกว่าแคร่ในทั้งอำเภอนะครับ ปริมาณตอนนี้แคร่เยอะเนี่ยเป็นเนี่ยทีนี้ผักที่ปลอดภัยก็สามารถทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนอยู่ในอำเภอเนี่ยจะมีความอยู่ดีกินดีและก็ปลอดจากโรคภัยต่างๆได้ครับ